ไปขายกล้วยบ้านหลังนี้นี่สิคุ้มอยู่บ่น้อ ลุยน้ำลุยใน
หยังล่ะยาย
กล้วย กล้วย
ขายกล้วย
จ้า
อันทางมีเจ้าคือบ่ย่างอ้อมมาทางพี้ เจ้าย่างลุยน้ำมาเฮ็ดหยัง ทางมันมีอยู่ตั๊ว
ทางไผทางมันตั๊ว
เอ้า โอ้ ทางไผทางมัน
เออ
เออ แล้วแต่เจ้าสะดวกซะนะ
ขายกล้วย
เอ้า อันเกิบมีคือบ่ใส่ซะนะ คือบ่ใส่เกิบ
โอ้ย เจ้าบ่เห็นทางนั่นน่ะ จะให้ข้อยใส่เกิบจั่งใด เกิบผัวข้อยซื้อมาให้ใหม่ๆ มันก็เปื้อนตั๊ว โอ้ เดี๋ยวมันก็ขาด ซื้อมื้อเช้านี่เนาะ
เอาเกิบ เอามาเฮ็ดหยังซั่น คันบ่ใส่
ก็เดี๋ยวเจ้าสิว่าข้อยบ่มีเกิบอีกแล้ว ข้อย โอ้ เอามาย้านคนบ่ฮู้ว่าข้อยมีเกิบ
โอ้ ย้านคนบ่ฮู้ว่ามีเกิบเกิบใหม่อีกต่างหาก
เออ เกิบใหม่ โอ้ วางบ่ได้เด้นี่
ข้อยว่าแม่นเอามากันหมาถามติซั่นดอก
<laughs> อันนั้นก็เรื่องของเจ้า โอ้ สิคิด เออ อันนั้นสิกล้วยซะแน่
วางใดล่ะกล้วยนี่ขายเป็นหวี ขายเป็นเครือ
ขายเป็นเครือตั๊ว
ขายเป็นเครือ
ขายเป็นเครือ
โอ้ ขายเครือเท่าใดล่ะ
เอ้า ข้อยลืมแล้วได๋ ผัวข้อยบอกขายเครือเท่าใดหนอ
เอ้า ลืมอีก เอามา มา มา
ผัวข้อยบอกขายเครือเท่าใดหนอ
เอาสิ ข้อยสิให้ 100 เอา ข้อยเอาเครือเนี่ย
โอ้ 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 บ่ได้ดอก
ข้อยให้ 100 เลย เอา
บ่ บ่ บ่ได้ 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 เดี๋ยวข้อยสิโทรถามผัวข้อยก่อน บ่ได้ดอก ต้องถามกันก่อน เอา
เอา ลืม
ยืมโทรศัพท์แหน่
เจ้าลืมอีก ว่าขายเท่าใด
ลืม ลืม ก็ยังว่าลืม
โอ้ย เอา
ให้โทรหาผัว
สิยืมโทรศัพท์ข่อยโทรหาผัวเจ้า
แม่น ยืมแหน่
โอ้ย เงินมีบ่น้อบัดนี้ เอา ลองโทรเบิ่งเอา
อันนั้นเบอร์ผัวข่อย เบอร์เท่าใด
โอ้ย เบอร์ผัวเจ้า เจ้าสิมาถามข่อยจั่งใด ข่อยสิฮู้จักนำเจ้าเด้อ
เบอร์ก็สั่นเข้าเฟซก็ได้ จำเบอร์บ่ได้
เข้าเฟซ
อันน่ะ เฟซผัวข่อยชื่อหยัง
อ้าว เจ้าจำบ่ได้ ข่อยสิฮู้จักนำเจ้าบ่
โอ้ บ่ได้ขายดอก จำเฟซผัวบ่ได้ซั่น เอ้า บ่ได้ขายดอก
ก็กลับคืนไปถามผัวเจ้าใหม่ไป
สิกลับคืนไปถามผัวข่อยก่อน
เออ
จั่งซี้ล่ะ ข่อยหันหลงๆ ลืมๆ ช่วงนี้ยังว่า อันมื้อเช้านี่ก็ไปหาหมอเด้อเด้
เออ
หมอให้ยามากินห่อบักใหญ่เบ้อเร่อ หายแล้ว
เจ้าเซาหลงๆ ลืมๆ แล้วแม่นบ่
บ่แล้ว ยาข่อยหาย
ยาเจ้าหาย
แม่น
เอ้ย
อันข่อยสิไปถามผัวข่อยก่อน
เจ้าไปถามผัวเจ้า
อันว่าแต่ผัวข่อยชื่อจั่งใด๋ฮะ
เอาละเด้อบัดนี้ จำชื่อผัวยังบ่ได้ แต่ว่าเจ้าต้องจำทางเข้าบ้านเจ้าบ่ได้คักๆ เลย
อันนั้น เจ้าเคยเห็นผัวข่อยบ่ หน้าตาผัวข่อยเป็นผู้จั่งใด
นั่น โอ้ย
ลืมหน้าตา
จำผัวตัวเองก็บ่ได้ ข่อยว่า ข่อยบ่ทรงสิได้กินดอกกล้วยเจ้านั่นน่ะ
อันนี้ก็เพื่อถามผัวก่อน ได้อยู่ดอก ได้กินอยู่ แต่ว่า
บ่ทรงสิได้กินดอก เพราะว่า แต่ทางเข้าบ้านเจ้า เจ้าจำได้ซ้ำบ่บุ โอ้ย
เมือส่งข่อยแหน่ไป
นั่น ข่อยว่าแล้ว
เมือส่งข่อยแหน่ว่าบ้านข่อยอยู่ไสฮะ เดี๋ยวเจ้าก็ถามซื้อกล้วยแล้วเจ้าก็เอากล้วยมาเลยนะ
โอ้ย
โอ้ คือลืมแต่ว่า
ข่อยสิมาลงทุนหลายแท้เนาะ
โอ้ ว่าแต่ทางเข้าบ้านทางใดเนาะ
เออ ย่างไปเรื่อยๆ โลด
อยู่หม่องใดเนาะ หน้าตาผัวกูเป็นจังไดเนาะบัดนี้
สิมีคนอื่นถามดอก
เดี๋ยวข่อยมาขายให้ใหม่เด้อ
โอ้ย บ่ส่งสิได้กินเลย ข่อยบ่คิดต่อดอก
ไปหาผัวข่อยก่อน
ข่อยบ่คิดต่อดอก